สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 41 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทรพระเครื่องนะครับ ครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ผมก็จะนำรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC ลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ้าหากท่านใดชอบนะครับ สนใจนะครับ ดูแล้วชอบ ดูแล้วสนใจ ก็สามารถโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ วันนี้นะครับก็มาไลฟ์อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ จนตอนนี้นะครับ มาไลฟ์อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับ ตา จมูก ปากนะครับ เส้นจีวรนะครับ ดูความเก่านะครับ พระก็จะออกเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ก็จะมีคราบตะกันนะครับ คราบตะกันสีดำๆ นะครับ นี่เลยนะครับ FC ดูเลยนะครับ เส้นสายลายยันต์ลายจีวรนี่ก็สวยคมชัดนะครับผม ดูให้ชอบนะ FC ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบก่อนค่อยทักมานะ ดูให้ชอบก่อนทักมานะครับ ชอบ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคนไม่ชอบเขาก็จะมีคำตำหนินะครับ ส่วนถ้าคนชอบนะครับ เขาก็จะเช่าไปนะครับ แต่ผมก็เชื่อ FC นะครับ FC ทุกท่านนี้ก็เป็นผู้มีจิตใจดีทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมให้ส่องให้ดูนะ FC ครับ นี่เลยนะครับ นี่ ตานะครับ ปากนะครับ จมูกนะครับ ใบหูนะครับ นี่ครับ พระท่านมีความเก่านะครับ FC ครับ เนื้อเหลืองอมเขียว มีคราบพวกตะกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไล่ลงมานะครับ เนี่ยครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ นะครับ ตรงริ้วจีวรนะครับ ตรงมือนะครับ สังฆาฏินะครับ จีวรฝั่งนี้นะครับ จีวรฝั่งนี้นะครับ คมๆ เลยนะครับ คมๆ เดี๋ยวผมส่องให้ดูใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ จีวรคมๆ นะครับ นี่ครับ นี่องค์นี้ก็จะตาพระอินทร์จะติดชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับ หลวงตาพระอินทร์ก็จะติดชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ FC มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับผม เก่านะครับ เก่า นี่เลยนะครับ FC องค์นี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ FC นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ จะมีตะกันความเก่า องค์นี้เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 3,500 บาท นี่เลยครับ นี่ครับ FC ครับ สนใจนะครับ โทรมาต่อรองราคากันได้นะครับ นี่องค์นี้นะครับ มีตาพระอินทร์นะครับ ดูใต้ฐานกันนะครับ นี่เลยนะครับ ใต้ฐานนะครับ โอ้ เก่าเลยนะครับ มีรอยพรุน น่าจะเกิดจากการหล่อนะครับ นะครับ มีตะไบเก่าๆ มีรอยช่อนะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับ โอเคนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ FC ครับ สนใจนะครับ โทรมาต่อรองราคา สอบถามได้ครับที่เบอร์ 0996341275 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ